สวัสดีครับที่นี่บรจอ,รอคนสร้างบ้านวัสดุพันธุ์หรือที่เรียกกันว่า Home Builders BP วันนี้ขอนำเสนอหลังคา Shingle Roof ล E ู h ยี่ห้อ l d t e c h Asphalt Shingle Roof โครงการดังกล่าวใช้เป็นสีเบ r ร์นบราวนะครับรับประกันสินค้าย,ยาวถึง30ปีหลังคา Asphalt Shingle Roof นี้ตอบโจทย์ สำหรับบ้านทุกรูปแบบทุกสไตล์สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาทาง Facebook Instagram หรือติดต่อตามรายละเอียดที่จะกดตอนท้ายคลิปได้เลยครับสวัสดีครับ <S <S dans mon lit c'est que j'ai plus d'inspi j'ai des idées de génie quand les gonzesses gémissent